สวัสดีครับ วันนี้ร้อยต337นะครับ เราจะทำภารกิจที่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโกแปะนะครับ วันนี้ภารกิจอะไรผมครับ
เป็นการตรวจเยี่ยมโรงเรียนเฉยๆครับ
การตรวจเยี่ยมโรงเรียนนะครับ จากที่ตั้งหน่วยนะครับร้อยกอง337นะครับ ตอนนี้เวลา 10โมง10นาทีนะครับเดินทางโดยรถยนต์นะครับหรือว่ามอเตอร์ไซค์ โดย Google Map 2ชั่วโมง20นาทีนะครับเรามาดูกันว่าเราจะไปถึงโรงเรียนกี่โมงนะครับ ตอนนี้ 10โมง10นะครับ ไปกันเลย ตอนนี้ 10โมง40นะครับ เราถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสารวินนะครับ ทางเข้าขุนแม่ตอบนะครับ ไปกันต่อ ตอนนี้ 11โมง45ครับ เราถึงโพซอนะครับ บ้านนี้ถนนดำหมดตรงนี้นะครับ ไปกันต่อ ตอนนี้บ่ายโมง26นาทีเราถึงบ้านคิดถึงครับ ทางดีมีเซเว่น นะครับนี่ดี ทางดีเกียร์4เกียร์5สบายครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ ตอนนี้บ่าย3:46เราถึง ทางไปโกแปะแล้วครับ เราเลยจอซีเดินเหนือมาแล้วนะครับ ไม่ได้แวะเช็คอินเลย ไปกันต่อ ถึงแล้วครับตอนนี้5โมงตรงเลยนะครับ เรามาถึง ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโกแปะนะครับ
นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กับ ครูใหญ่นะครับ ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโกแปะนะครับ ซึ่งทางกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 337 ก็จะ มีความรับผิดชอบทางด้านกายภาพนะครับ ซึ่ง การตรวจ ก็ปกติก็จะมีหัวข้อสำคัญก็คือ มีระบบน้ำนะครับ ระบบไฟนะครับ แล้วก็เป็นโครงการเกษตรนะครับ ก็ เริ่มที่ระบบน้ำนะครับ เดี๋ยวก็เชิญครูใหญ่พาดูระบบน้ำเลยครับ
ครับผมครับ
ครับผม ครับสวัสดีนะครับผมดาบตำรวจชายแดนผู้นายพลนะครับผู้ใหญ่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตัวแปะนะครับ ก็ส่วนนี้นะครับจะเป็นของจุดที่กักเก็บน้ำนะครับจะเป็นฤดูฝนนะครับจะเป็นจำนวน ถังน้ำนะครับเราก็จะรองไว้เพื่อที่จะเป็นน้ำอุปโภคบริโภคนะครับแต่ศูนย์การเรียนตชดบ้านโกแปะนะครับจะประสบปัญหาในเรื่องของน้ำไม่เพียงพอหลังจากที่อากาศหมดฤดูฝนนะครับก็จะตั้งแต่ปลายเดือนของมกราคมนะครับมกราคมมีนาเมษาพฤษภามิถุนาครับก็จะขาดแคลนในเรื่องของ น้ำอุปโภคบริโภคนะครับ
จะเป็นของน้ำฝน100%เลยใช่ไหมครับไม่มีน้ำ
เที่ครับจะเป็นน้ำฝนแล้วถ้าน้ำอุปโภคหรือน้ำดื่มจะเป็นน้ำฝนครับแต่ถ้าเป็นน้ำใช้เนี่ยก็จะเป็นประปาภูเขา ครับแต่ประปาภูเขาเนี่ยก็จะเจอปัญหาในเรื่องของหินปูน นะครับแต่เลยปัญหาหินปูนในการก็เลยเวลาเอาไปรับประทานก็ ไม่เหมาะเอามาเป็นไปรับประทานครับ
ครับ
ศูนย์การเรียนตชดบ้านโกแปนนะครับใช้ระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับก็ขนาด3กิโลวัตต์3ชุดนะครับก็ในฤดู ที่ฤดูมียกเว้นฤดูฝนนะครับหรือฤดูหนาวแสงแดดไม่เพียงพอครับ ก็ต้องใช้เครื่องปั่นในการที่มาช่วยในการที่ใช้ระบบไฟครับ
ครับแล้วก็ ไฟฟ้านี่หลักๆที่นี่มีตู้แช่อะไรกี่
เป็นมันครับตู้เย็น1ตู้ครับตู้เย็นตู้แล้วก็ที่สำคัญนี่คือจะเป็นของสุขศาลาพระราชทาน นะครับในการที่บริการให้กับพี่น้องประชาชนนักเรียนนะครับในการที่จะต้องใช้ระบบไฟฟ้าก็โรงเรียนก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของเครื่องปั่นไฟนะครับในการที่จะใช้ในภาวะฉุกเฉินที่มีความพร้อมในการที่จะใช้ตลอดครับ
ครับแล้วก็ มีห้องคอมพิวเตอร์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ มีครับแต่คอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้าเวลาใช้คอมพิวเตอร์พร้อมๆกับ10กว่าเครื่องเนี่ย โซลาร์เซลล์ไม่เพียงพอครับ ครับ ครับศูนย์การเรียนตชดบ้านโกแปดนะครับก็มีการดำเนินกิจการโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะครับสำหรับนักเรียนนะครับก็จะมีการปลูกผักนะครับตามฤดูกาลนะครับแล้วก็มีการปศุสัตว์นะครับเพื่อที่จะผลิต ผักแล้วก็โปรตีนนะครับในการที่ ให้เพียงพอนะครับต่อการบริโภคของนักเรียนนะครับก็เป็นโครงการพระราชดำริที่ดำเนินเป็นปกติครับผม ครับส่วนนี้นะครับเป็นของฟอสุกรนะครับโรงเรียนก็มีกิจกรรมนะครับ การเลี้ยงสุกรนะครับในการที่ ผลิตเป็นโปรตีนนะครับพร้อมกับการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันสำหรับนักเรียนนะครับในการที่ เรียนรู้วิธีการเลี้ยงสุกรเบื้องต้นนะครับแล้วก็ในการที่จัดทำบัญชีฝากนะครับโรงเรียนก็มีการดำเนินตามปกติครับ
การเรียนตชดบ้านโกแบกนะครับ ก็เปิดการเรียนการสอนนะครับ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะครับ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับปีนี้นะครับมียอดนักเรียนทั้งหมดนะครับ109 คนครับ ครับผมก็จัดการเรียนการสอนครับตามหลักสูตรนะครับ ก็แล้วก็เน้นเสริมในเรื่องของด้านอาชีพผ่านโครงการเกษตร เพื่ออาหารกลางวันและกิจกรรมต่างๆครับ
อ่ะจบกันไปแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับ ศูนย์การเรียนรู้ตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโกแปะนะครับ ก็ ถ้าผู้ชม อยากรู้อะไรเกี่ยวกับ ศูนย์การเรียนรู้หรือโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมอยากรู้จักโรงเรียนไหนในพื้นที่ร้อยตำรวจชายแดนที่337นะครับ ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ